สมัยอยุธยาตอนกลาง พ.ศ. 1991 ถึง 2231 ในช่วงสมัยอยุธยาตอนกลาง อาณาจักรอยุธยาเผชิญกับความท้าทายทั้งภายในและภายนอกอาณาจักรเป็นอย่างมาก หลังสงครามช้างเผือก ซึ่งสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ และสภาพบ้านเมืองต่ออย่างหนัก ทำให้บ้านเมืองระส่ำระสาย และประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบาก เขมรเห็นช่องโหว่นี้จึงมักลอบยกทัพโจมตีอยุธยาอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงที่อยุธยาต้องเผชิญสงครามกับพม่าและเชียงใหม่ ตัวอย่างเช่น พ.ศ. 2100 ขณะอยุธยากำลังสู้รบกับพม่าและเชียงใหม่ เขมรได้ส่งกองทัพลอบเข้ากวาดต้อนชาวอยุธยากลับไปยังเขมรเป็นจำนวนมาก แม้ว่าจะไม่สามารถตีกรุงอยุธยาได้สำเร็จ แต่ก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและประชากรอย่างมาก ต่อมาในปีพ.ศ. 2158 เขมรยกทัพมาตีอยุธยาอีกครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ในช่วงสงกรานต์ของปีเดียวกัน เขมรได้ยกทัพทางทะเลเข้าปล้นเมืองเพชรบุรี ผ่านช่องทางคลองกระแชง และประตูบางจาน จนสามารถยึดเมืองเพชรบุรีได้ พร้อมทั้งกวาดต้อนชาวเมือง และกระทำทารุณแก่ประชาชนอย่างรุนแรง หลังอยุธยาเสริมสร้างความเข้มแข็ง และประกาศอิสรภาพจากหงสาวดีได้ เขมรเริ่มแสดงท่าทีเป็นมิตร แม้ฝ่ายอยุธยาจะไม่คาดคิดว่าเขมรอาจทรยศในอนาคตก็ตาม ในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เขมรยังส่งกำลังร่วมรบกับอยุธยาในศึกพม่าและเชียงใหม่ แต่กลับไม่แสดงความจงรักภักดีต่อพระมหาอุปราช หรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จนถูกตำหนิ ต่อมาเขมรก็ตัดความสัมพันธ์กับอยุธยา ในปีพ.ศ. 2111 ขณะพม่ากับเชียงใหม่ประชิดกรุงศรีอยุธยา เขมรแต่งกองทัพเข้าตีหัวเมืองตะวันออกของอยุธยา ทำให้ฝ่ายอยุธยาต้องส่งทัพปราบปรามและจับเป็นเชลยจำนวนมาก และต่อมาในปีพ.ศ. 2113 เขมรลอบโจมตีอยุธยาอีกครั้ง ในช่วงที่อยุธยาติดศึกพม่าและเชียงใหม่ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงแสดงความเคืองแค้นต่อเขมรที่ไม่มีสัจจะ โดยในปีพ.ศ. 2126 อยุธยาได้ยกทัพไปตีเมืองละแวก จับพญาละแวก หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่และพระศรีสุริโยพร พร้อมชาวเขมรจำนวนมาก แม้พญาละแวกจะขอชีวิต แต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีพระราชโองการให้ตั้งพิธีปฐมกรรม เพื่อแสดงอำนาจและหายแค้น ทั้งนี้หลักฐานต่างชาติเช่น เอกสารของอันโตนิโอเดอมอร์กา บลัสรุยส์ และดิโอโกเวโลโซ ระบุว่าพระยาละแวกหลบหนีไปยังอาณาจักรล้านช้าง และสวรรคตระหว่างทาง ส่วนพงศาวดารเขมร ระบุว่าเสียชีวิตด้วยไข้ป่าที่เมืองสตึงแตรง สมัยอยุธยาตอนปลาย พศ 2231 ถึง 2310 ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ชาวเขมร และเชื้อพระวงศ์เขมรอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในอยุธยาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ ชาวเขมรที่อพยพ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มเขมรเก่า หรือที่เรียกว่าขอม และกลุ่มเขมรใหม่ ที่ได้รับอนุญาตให้ตั้งบ้านเรือน และถูกบรรจุในระบบไพร่ ในรัชสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์มีเจ้านายเขมรลี้ภัยเข้ามาอยุธยา เนื่องจากปัญหาการแย่งชิงราชสมบัติในเขมร ก่อนที่อยุธยาจะเสียกรุงครั้งที่สองในปีพศ 2310 ชุมชนเขมรสำคัญเช่น บ้านเขมร ย่านบางสามเสน วัดค้างคาว เกาะเมืองอยุธยา และบ้านขอม ตำบลสามเรือน อำเภอบางปะอิน เป็นศูนย์กลางชาวเขมรในอยุธยา หลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปีพศ 2310 เขมรกลับประกาศอิสระ และแสดงความกระด้างกระเดืองต่อสยามบ่อยครั้ง ในสมัยกรุงธนบุรี เจ้านายเขมรลี้ภัยเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารฝ่ายสยาม เมื่อเขมรถูกเรียกทรงเครื่องราชบรรณาการ กลับปฏิเสธ และแสดงท่าทีไม่ยอมเป็นเมืองขึ้น ทำให้สยามยกทัพยึดเสียมราช และพระตะบองในปีพศ 2312 และ 2314 รวมทั้งแต่งตั้งเจ้านายลี้ภัยปกครองเขมร ในปีพศ 2314 เขมรเกณฑ์ไพร่พลยกทัพมาตีเมืองตราดและจันทบุรี กวาดต้อนชาวเมืองจำนวนมาก ทำให้สยามส่งทัพปราบเขมร จนเขมรต้องลี้ภัยไปพึ่งพระบรมโพธิสมภารเวียดนาม ต่อมาฝ่ายสยาม ยึดเมืองพระตะบองและเสียมราช พร้อมกวาดต้อนชาวเขมรราวหมื่นคน มายังกรุงธนบุรีตั้งบ้านเรือนที่ราชบุรี ในปีพศ 2315 เขมรเจรจาขอสงบศึก และยอมเป็นเมืองประเทศราชแก่สยาม แต่สยามไม่ไว้วางใจ เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการทรยศอีก และเมื่อเวียดนามเกิดจราจลในปีพศ 2319 เขมรปฏิเสธให้ความช่วยเหลือ ต่อมาในปีพศ 2324 สยามยกทัพปราบเขมรที่ฝักใฝ่เวียดนาม โดยมีแผนจะผนวกดินแดนเขมรเข้ากับสยาม และตั้งเจ้านายสยามปกครอง แต่แผนนี้ยังไม่ทันลุลวง ก็เกิดจราจลในกรุงธนบุรี ทำให้การผนวกดินแดนเขมรต้องหยุดชะงัก เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ผันผวนระหว่างอยุธยากับเขมรในช่วงสองสมัย ตั้งแต่การต่อสู้และลอบโจมตี สู่การลี้ภัยและอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในอยุธยา ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความระมัดระวัง และการเมืองอันซับซ้อนของอยุธยา ในการควบคุมอิทธิพล และปกครองดินแดนใกล้เคียงอย่างเข้มงวด เพื่อรักษาอำนาจและความมั่นคงของอาณาจักร ในช่วงที่เกิดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างต่อเนื่อง